อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่หมีครับ วันนี้มาเจอกันในบทเรียนที่สามสิบ เดี๋ยวลอง test ดูนะ test เสียงก่อนนะพอดีใช้ ใช้ไมค์ใช้ไมค์ตัวใหม่ ไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมนะครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่หมีครับ
เสียงชัดไหมครับ
วันนี้มาเจอกันใน
อ่าช่วงนี้ test ช่วยฟัง test ด้วยนะครับ
บทเรียนที่สามสิบ ลอง test ดูนะ test เสียงก่อนนะวันนี้ใช้
เสียงชัด
ใช้ไมค์ใช้ไมค์ตัวใหม่ ไม่แน่ใจว่าได้ยินไหมนะครับ
ลองดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีพี่หมีครับ เสียงชัดไหมครับอ่าช่วงนี้ test ช่วยฟัง test ด้วยนะครับ
อันนี้
เสียงชัด
เสียงชัดไหมครับ
ลองดูนะฮะว่าเป็นไงบ้าง ชัดไหมครับ เสียงชัดไหมครับ
ครับ โค้ชวีนัทสวัสดีครับ เสียงชัดเจนไหมครับ วันนี้ได้ ของเล่นมาใหม่นะ มาลองดูนะครับ ว่า ระหว่างใช้ไมค์กับ อ่านะครับ จะได้ไม่ต้องไปใช้ของครูเอดี้นะครับ ลองใช้ตัวนี้ดู ชัดไหมครับ นะใครมาถึงแล้วก็ นะครับฝาก ฝากทดสอบเสียงด้วยนะครับ ว่าเสียงผ่านไหมนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันบทเรียนที่สามสิบ นะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ไทยด้วยนะครับ วันนี้ เป็นปีแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ที่ ชัดนะชัด โอเค ขอบคุณมากครับ เป็น เป็น <laughs> เป็นปีแรกนะครับ ตั้งแต่เกิดมาเลยนะ ที่ไม่ ไม่ได้ไปเล่นน้ำกันนะฮะ เป็นปีแรก ประวัติศาสตร์ต้องจารึกนะฮะว่า นะครับ ว่าวันสงกรานต์ไทยนะครับ เป็นปีแรกที่ไม่ได้ไปสาดน้ำปะแป้งกัน โอเคขอบคุณครับโค้ชวีนัทครับชัดเจนชัดเจนโอเค นะ มาสอนก่อนนะบทเรียนที่สามสิบสิ่งที่ทำปีสองพันยี่สิบ นะ ก่อนที่จะออกไปทำงานภารกิจนะครับมาแบ่งปันก่อน คือสิ่งที่ที่คนทุกคนทำกันในช่วงของ เนี่ยช่วงเนี้ย สิ่งที่คนทำกันโดยส่วนใหญ่ ข้อข้อที่หนึ่งเลยนะข้อที่หนึ่ง นะครับ ตื่นตื่นตระหนกอ่ากับ กับวิกฤตที่ที่ทุกคนได้เจอกันคนคนทุกคนทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็จะไปเสพข่าว นะครับจะไป จะไปติดตามนะครับติดตามเพราะว่ากระแสข่าวในช่วงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะไปอยู่ที่โควิด นั้น นั้นการที่เราไปติดตามติดตามติดตามเนี่ยทำให้ทำให้เราตื่นตระหนกได้ทำให้เราเกิดเขาเรียกว่าเกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกเกิดขึ้น นั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนทุกคนบนโลกใบนี้นะครับ ประเทศไทยก็เป็นแบบนี้นะประเทศประเทศต่างประเทศก็เป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน นั้น สิ่งนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเรามาดูว่าเราจะทำอะไรบ้างในช่วงที่มีมีวิกฤตมีเหตุการณ์เกิดขึ้น นะครับข้อข้อที่สองก็คือ คน คนในช่วงนี้ก็จะโหยหาอดีต โหยหาอดีตว่าเฮ้ย โหย ที่ผ่านมาเสียดายนะไม่ได้ไม่ได้ทำแบบแบบนี้แบบนั้นไม่ได้เตรียมเงินไว้ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมสิ่งที่จำเป็นไว้คือโหยหาอดีต แล้วก็ เรียกหาอนาคตอ่าณ ณ ปัจจุบันเนี่ยคนจะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนี้ เมื่อไหร่มันจะหายไปเมื่อไหร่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 ก็คือกดดันกดดันตัวเองพอเราเสพข่าวข้อที่หนึ่งใช่ไหมเราเสพข่าวเราตื่นตระหนกพอตื่นตระหนกปั๊บ ก็พรรณนาถึงอดีตที่ผ่านมาแล้วก็โหยหาอนาคตว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะผ่านไปเอ้ยสิ่งนี้สิ่งนี้มันจะไปเมื่อไหร่นะครับก็คือ เมื่อคนเนี่ยอยู่ใน อดีตแล้วก็อยู่ในอนาคตเนี่ยชีวิตมันก็จะ เดินต่อไปไม่ได้มันก็จะวุ่นวายอยู่แบบนี้ นั้นเราจะทำยังไงให้ชีวิตเราเนี่ยสามารถที่จะเดินต่อไปได้นะครับ แล้วข้อที่สามก็คือ คนคนโดยส่วนใหญ่เนี่ย รอคอยรอรับ รอรับ รอรอรับจากผู้อื่นนะครับคนน่ะมีสองมีอยู่สองแบบก็คือเป็นผู้ให้กับเป็นผู้รับ นั้นผู้ให้นี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ผู้ให้นี่มีจำนวนมีจำนวนไม่ไม่ มีจำนวนน้อยกว่าผู้รับผู้รับเนี่ยจะเยอะมากถ้ามีถ้ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับผมว่านะผมว่าผู้ให้เนี่ยน่าจะประมาณสักหนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ที่เป็นผู้ให้ได้สังเกตดูในการที่เกิดวิกฤตมานะครับเกิดวิกฤตมามีผู้ให้ มีผู้ให้อ่ะคือให้ให้ทั้งเงินให้ทั้ง ให้ทั้งความรู้ให้ทั้ง ส่วนมากเนี่ยจะเป็นเรื่องสิ่งของเนี่ยจำนวนเนี่ยไม่เท่ากับผู้ที่รอรับอยู่ ก็แต่ว่าต้องสรรเสริญนะวีรบุรุษที่ว่าเป็นคุณหมอคุณพยาบาลที่ ที่ช่วยเป็นเป็นแบ็คหลังเป็นอะไรที่คอยรักษาคนที่ ไม่ว่าจะติดเชื้อไม่ว่าที่จะ ป้องกันไม่ว่าคนที่รอดูอาการเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นเทวดาตัวจริงเลยคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ทั้งหมดในโรงพยาบาลทั่วประเทศทั่วโลกด้วยซ้ำนั้น คนโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะรอรับรอรับรอรับอย่างเดียวเลย นะข้อข้อหนึ่งตื่นตระหนกเสพข่าวที่ไม่ดีข้อสองก็คือติดติดอยู่กับอดีต ที่เคยที่เคยมีความสุข แล้วก็รอเฝ้ารออนาคตที่ที่จะที่จะให้ผ่านไป คือ ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ นะหนึ่งตื่นตระหนกสอง อยู่กับอดีต แล้วก็เฝ้ารออนาคตสามก็คือรอรับ นั้น คนที่เฝ้ารอรับเนี่ย ชีวิตมันก็จะอย่างที่เราเห็นมันก็ สี่ชีวิตเนี่ยเมื่อเมื่อมีสามข้อนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยชีวิตมันก็จะอยู่ด้วยความกลัว พอเรามีชีวิตอยู่ด้วยความกลัวความเผลอๆเนี่ยอาจจะเกลียดด้วยซ้ำนะ ชีวิตที่เจอแต่เรื่องไม่ดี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 เนี่ยมันจะให้มีความสุขไปไม่ได้ นั้นเราจะก้าวผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไงนะครับทำ เราอาจจะช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้แต่เราอาจจะ เราช่วยเหลือตัวเองได้นะครับก่อนที่จะช่วยเหลือคนอื่นเราก็ช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับแล้วก็ ในในการที่เกิดวิกฤตแบบนี้มันก็จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น นะครับมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นแต่ว่าเรามองได้มองเห็นไหม นั้นคนทั่วไปเนี่ยจะมองไม่เห็น เพราะคนทั่วไปเนี่ยไปติดกับอยู่ที่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามแล้วก็ข้อสี่ นั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะทำให้โอกาสที่เข้ามาเนี่ยก็ผ่านไปแล้วก็ แล้วพอมันพ้นโควิดไปแล้วเนี่ยชีวิตของคนคนกลุ่มเนี่ยก็จะ ก็จะหนักกว่าเดิม นะครับไม่สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตได้รอรอคอยโอกาสอย่างเดียว ทั้งที่โอกาสมาแล้วนะ เมื่อวานผมได้ฟังน้องคนหนึ่งเขา เขาให้ไอเดียนะบอกว่าเนี่ยถ้าถ้ามันมีโควิดเข้ามาก็เอาโควิดเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนเปลี่ยนโอกาสเป็นโอกาส เมื่อมันมีเข้ามาก็เอาโควิดไปคูณนะครับเพราะว่าตอนนี้ คนที่เปิดร้านอาหารคุณก็เป็นเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ได้ใช้โควิด ก็คือต้อง ต้องทำสินค้าที่มันออนไลน์ได้ สินค้าตัวของเราเนี่ยเราต้องถามตัวเองว่าสินค้าของเราเนี่ยมันออนไลน์ได้ไหมถ้าถ้ามันออนออนไลน์ไม่ได้จบแล้วชีวิตนี้จบแล้วนั้นเราต้องเอาสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยเข้าไปอยู่ในออนไลน์ให้ได้เลยเพราะตอนนี้ออนไลน์เนี่ย มันมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้ทุกธุรกิจทุกอาชีพเนี่ยอยู่รอดแม้แต่แม้แต่ในโรงเรียนใช่ไหมโรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยเห็นมีวางแผนแล้วว่า ต่อไปสอน ต้องสอนผ่านออนไลน์ นะครับทุกคนอยู่ที่บ้านแล้วก็สั่งการบ้านนะครับสั่งการบ้านสั่งงานแล้วก็เรียนกันในออนไลน์ เพราะว่าเพราะว่ามันต้องมันต้องพาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ให้ได้ ถ้าเราพาเข้าเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ไม่ได้ส่งของทางออนไลน์ไม่ได้สอนทางออนไลน์ไม่ได้ประชุมทางออนไลน์ไม่ได้ชีวิตนะครับชีวิตจบจบและจบ นั้นในบางอาชีพเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปทำงานข้างนอกได้นะครับโดยโดยระมัดระวังแต่บางอาชีพอ่ะ จะต้องทำแล้วว่าเฮ้ยนั่นแหละ ต้องมาดูว่าเราจะเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ให้อยู่รอดได้ยังไงเออนั้นมันตัวนี้เป็นเป็นไฟบังคับแหละ แต่ว่าห้า ห้าข้อที่พูดมาเมื่อกี้ที่พูดมาเมื่อกี้นั้นเป็นสิ่งที่ คนโดยส่วนใหญ่เป็น คนโดยส่วนใหญ่นี่เจอนี่เราจะทำยังไงบ้าง ในการที่เราเจอ เจอเหตุการณ์เดียวกันแบบนี้นั้น คนที่จะอยู่รอดก็คือต้องปรับตัว ต้องปรับตัวให้ได้ นะครับเห็นไหมบางคนก็ เฮ้ยอยู่บ้าน ก็ทำแมสขายเลยก็ทำแมสขายก็ทำไงก็ได้ให้มันเกิดรายได้ขึ้นมาแล้วก็ส่งออนไลน์ไป นะครับนั้นมีหลายคนที่พอเจอวิกฤตปั๊บเฮ้ยเออตอนนี้ก็มาทำร้านอาหาร ทำร้านอาหารแล้วก็ สั่ง ส่งไปทางออนไลน์คนที่ทำเป็นเป็นอาหารเมื่อก่อนลูกค้าต้องมาที่ร้านใช่ไหมไม่ต้องนะครับก็เอาอาหารเนี่ยนะครับไปส่งลูกค้าที่บ้าน นะครับก็สั่งออเดอร์สั่งออเดอร์ไปถ้าทำอย่างเงี้ยอยู่รอดได้ นะครับคนที่ขายออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยก็ก็เต็มตัวเลยเพราะว่าเพราะว่าคนที่ขายออนไลน์มันคือมันเหมือนกับเราได้เตรียมตัวเรื่องนี้มานานแล้ว เราได้เตรียมตัวเรื่องนี้มา ตั้งแต่ต้นแล้ว พอพอเรามาเจอวิกฤตอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราจะไม่กระทบเลยเพราะว่าคนคนที่ได้ผลดีอ่ะคุณลองไปดูที่ขนส่งนะไม่ว่าจะเป็น เจ แอนด์ ที ไม่ว่าจะเป็น Kerry ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ สินค้าของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นร้อยสองร้อยเท่าเลย นะครับผมได้คุยกับ ผู้บริหารของของขนส่งเนี่ย ได้คุยกับ ว่าเฮ้ยตอนนี้ปริมาณงานมากขึ้นเยอะเลยนั้นนั้นแสดงว่าออนไลน์เนี่ย กำลัง fever ใครไม่ทำออนไลน์เนี่ย ก็อวสานได้เลยจบข่าวเลยนะครับ นั้นเรา เราต้อง มองเห็นโอกาสมองเห็นโอกาสแล้วก็สร้างโอกาสด้วยถึงเราจะมีชีวิตที่ ดีแล้วก็สามารถที่จะพอพ้นวิกฤตนี้ไปแล้วเนี่ยเราสามารถอยู่ได้อย่างสบายเตรียมเตรียมรับนะครับ เมื่อเมื่อมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับมันทำให้เราได้ตระหนักเห็นความสำคัญของของการทำออนไลน์ ถ้าใครไม่เห็น ก็ต้องรีบเห็นแล้วนะต้องรีบเห็นแล้ว แล้วก็ การที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราจงใช้ชีวิตที่บอกว่า เราถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความกลัวเนี่ยเราจะไม่มีสติในการที่จะคิดเรื่องราวดีๆ นะครับนั้นจงใช้ชีวิตด้วยความรักแล้วก็ความสุข อ่าข้อนี้เป็นทางแก้นะเป็นทางแก้สำหรับคนที่ถ้าทำอยู่แล้วเนี่ยก็ทำต่อไปถ้าถ้าถ้ายังไม่ได้ทำก็ได้เวลาที่ต้องทำแล้วใช้ชีวิตนะครับอยู่กับครอบครัวนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตเลือกเสพ ในโลกออนไลน์มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีใช่ไหมเราก็เลือกเสพที่เป็นประโยชน์เท่านั้นใช้เวลาตรงนี้พัฒนาตัวเองให้ให้ตัวเองอยู่รอดได้นะครับนั้นคนที่อยู่ที่บ้านมีเวลาก็ ก็ไม่ใช่ว่าตอนนี้ <laughs> เอาเวลาไปดูหนังเอาไปดูหนังเอาไปดูละครเอาไปดูอะไรที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อ่ะนั้นนั้นถ้าเราเป็นแบบนั้นเนี่ย เราก็จะเป็นแค่ผู้ตามไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ที่จะสร้างอนาคตให้กับตัวเอง นั้นโอกาสนี้เป็นโอกาสของคนที่จะพัฒนาตัวเองได้มีโอกาสได้เรียนได้มีโอกาสได้พัฒนาด้านที่เราชอบ วันนี้เราชอบอะไรเราก็พัฒนาด้านนั้น แล้วก็ที่ที่สำคัญในวงเล็บ ไอ้ที่เราชอบเนี่ยมันสามารถที่จะ ไปเป็นผู้สร้างได้ไหมเอาไปไปทำตลาดได้ไหมในโลกออนไลน์นะตอนนี้มุ่งไปในโลกโลกออนไลน์อย่างเดียวเลยว่าสินค้าของเราเนี่ย มันสามารถที่จะส่งทางออนไลน์ได้ไหมขายทางออนไลน์ได้ไหมโฆษณาทางออนไลน์ได้ไหม คำถามคำถามนี้ต้องถามกับตัวเองก่อนถ้ามันทำไม่ได้นะครับก็ก็ก็คิดหาอย่างอื่นได้เลยเพราะตอนนี้ ต้องส่งทางออนไลน์เท่านั้น นะครับ จงอยู่กับปัจจุบันถ้าเราไปอยู่กับโลกในอดีตนะครับอดีตมันผ่านไปแล้วอนาคตยังไม่เกิดนั้นจงอยู่กับปัจจุบันอยู่ด้วยความสุขอยู่ด้วยความรัก นะครับ ถ้าเรา อยู่กับปัจจุบันเราทำปัจจุบันของเราเนี่ยให้ดีให้ดีให้ดีกว่าเมื่อวานนะ ทำยังไงให้ให้ตัวเราเนี่ย เมื่อวานเมื่อวานกับวันนี้วันนี้เนี่ยเราต้องดีกว่าเมื่อวานแค่นี้แหละผมว่าชีวิตมันก็จะดีขึ้น ทำปัจจุบันทำวันนี้วันนี้เรามีอะไรทำจงทำถ้าเราไม่มีอะไรให้ทำเราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมแล้วว่า ในยุคนี้มันทำอะไรบ้างสามารถทำเงินอะไรได้บ้างนอกจากงานที่เราทำอยู่ด้านเดียว วันนี้คุณต้องเปิดใจเลยนะว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องหารายได้เพิ่มแล้วมันมีวิกฤตนี้มาเพื่อเตือนเราว่าถ้าเรามีรายได้อยู่ทางเดียว อันตรายมากนะครับตอนนี้คนตกงานกันเยอะมากบริษัทพักงานบางบางที่เลิกบางที่ ปลดพนักงาน นะครับมีมีหลายๆอาชีพที่อยู่ดีๆก็ ไม่มีรายได้เลย นะครับ นั้นคนที่ วันนี้มีรายได้อยู่ทางเดียววันนี้ต้องตระหนักแล้วเฮ้ย วันนี้มีรายได้อยู่กระเป๋าเดียว วันนี้ทำยังไงให้มีรายได้สองกระเป๋า นั้นต้องถามตัวเองว่าเอออย่างเราเนี่ยไปทำอะไรเพิ่มเพื่อจะให้มีเงินเพิ่มได้ อันต้องถามตัวเองถ้าถ้าไม่มีก็ต้องมองมองหาโอกาสมองหาโอกาสว่าตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเรียนรู้พัฒนาในสิ่งที่เราเป็น อย่างง่ายๆสุดเลยเนี่ยก็มองหาในโลกออนไลน์อ่ะถ้าเราไม่มีทุนใช่ไหมเราก็ไปหาบริษัทที่เขามีสินค้าอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราก็เป็นตัวแทนในการที่จะขายสินค้าให้กับเขา เนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยจุดเริ่มต้นของการที่เราจะมีรายได้เพิ่มได้ เราไปดูซิว่าเราชอบสินค้าประเภทไหน อ่าตอนนี้ตลาดเนี่ยเขาต้องการสินค้าตัวไหนนะถ้าเราฉลาดมากขึ้นนะครับเราดูว่าคนต้องการสินค้าตัวไหน เราก็ไปหาแหล่งผลิต อ่าแหล่งผลิตว่าคนไหนผลิตมาแล้วเราก็ไปเป็นตัวแทนเขา นะครับแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าที่เขาต้องการอันนี้คือช่องทางในการที่เราจะ สร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้ เนี่ยเมื่อเราเมื่อเราต้องการรายได้เพิ่มขึ้นมันมีหลายช่องทางมาก นั้นมันอยู่ที่ว่าวันนี้ เราได้ได้พัฒนาตัวเองไหมถ้าเราไม่เป็นนะครับแต่ว่าที่แน่ๆผมว่าทุกคนมี เฟสบุ๊ค อยู่แล้ว ทุกคนมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว นั้นมือถืออยู่ต่อหน้าเราเราก็เอาออกมาทำรายได้ได้ นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเปลี่ยนจากผู้รับมาเป็นผู้ให้ ข้อนี้ข้อสำคัญมาก ถ้าถ้าเราเป็นผู้รับนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่เราจะได้รับไง แต่ถ้าเราเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเราให้เป็นผู้ให้ ง่ายๆเลยนะการเป็นผู้ให้เนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเรามีคลิปดีๆ นะครับเราก็แค่แบ่งแบ่งปันให้กับเพื่อนให้เพื่อนเพื่อนเราที่มีอยู่ในไลน์เรามีไลน์กันเราก็แบ่งปันคลิปดีๆให้กับเพื่อน เพื่อนไม่มีกำลังใจเราก็หาคลิป ที่พูดสร้างแรงบันดาลใจให้ส่งให้เขาบอกไอ้ฟังคลิปนี้สิ คลิปเนี้ย ฟังแล้วมันมีกำลังใจตอนนี้คนต้องการกำลังใจเราก็ส่งคลิปนี้ให้ มันมีคอร์สฟรีอย่างเช่น คุณจรัญรัตน์พรหมมีครูเอ็ดดี้แสนล้านเนี่ยก็ทำคอร์สฟรีให้ คอร์สฟรีเขาเรียกว่าคอร์สให้จักรวาลทำงานให้คอร์สเนี้ยในระหว่างนี้เรามีเวลาเพื่อนมีเวลาเราก็ส่งคอร์สเนี้ย ให้กับเขาได้ไปเรียนอย่างนี้อันนี้คือการให้ ทำอย่างนี้ทุกวัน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  ข้อสองก็คือถ้าเรามีความรู้อะไรแล้วเราก็ออกมาแบ่งปันถ้าเรามี มีเขาเรียกว่ามีแนวความคิดไปเราไปอ่านหนังสือมาแล้วเราได้รู้สึกว่าได้ความคิดได้ประโยชน์มาเราก็ออกมา ออกมาแบ่งปันหน้าจอแบบนี้หน้าเฟซเรา ออกมาถ้าเรายังไม่มีเฟซนะครับ <laughs> เราก็มาทำเฟซถ้าเรามีเฟซแล้วก็เราก็มาทำเพจ ออกมาแบ่งปันอันนี้คือการให้การให้มันมีหลายแบบไงหนึ่ง ให้ให้ของก็คือให้คลิปให้ความรู้สองก็คือให้ความรู้ที่เรามีออกมาหน้าจอ ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเราก็เรียนรู้ไปด้วย เรียนรู้เรียนรู้ที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดการงานได้ สิ่งนี้สิ่งที่เราต้องทำ ไม่ทางใดทางหนึ่งเนี่ยเราต้องทำอยู่แล้ว นะคุณจะตื่นตระหนกอยู่ก็ได้คุณจะกลัวอยู่ก็ได้คุณจะรอรับก็ได้คุณจะปล่อยโอกาสผ่านไปก็ได้คุณจะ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 อะไรมากมายก็ได้แล้วพอผ่านไปปั๊บเนี่ยชีวิตมันก็จะเหมือนเดิมหรือก็แย่กว่าเดิม แต่วันนี้เรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนตัวเองได้เรียนรู้มีเวลาเรียนรู้เสพเสพเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้นให้กับตัวเอง สร้างกำลังใจให้กับตัวเองมองหาช่องทางในการทำรายได้ นะครับแล้วก็อยู่อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันที่เราทำได้แล้วก็สร้าง ให้เรามีโอกาสได้ได้ได้มีรายได้มากขึ้น นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ ชีวิตเราเนี่ยเมื่อผ่านวิกฤตนี้ไปปั๊บชีวิตเรานี่จะเปลี่ยนไป นั้นตอนนี้มีอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่รอชะตากรรมกลุ่มหนึ่งที่ จะเปลี่ยนชะตากรรมของเราให้ดียิ่งขึ้นนั้นวันนี้เราอยู่กลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มสอง ขึ้นอยู่กับเราชีวิตของเรา จำไว้นะ ว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีเราแค่คนเดียว เบื้องหลังของเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยเบื้องหลังของผมก็มีลูกมีภรรยามีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องเบื้องหลังของผมเนี่ยมี มีเยอะมีคนอยู่เบื้องหลังเยอะมากมีลูกน้องมีลูกศิษย์ มีอะไรเยอะแยะมากมายนั่นคำถามก็คือเราจะเราจะไปตามชะตากรรมหรือเราจะเปลี่ยนชะตากรรมเรานั่นคำถามของผมผมถามตัวเองแล้วผมได้คำตอบว่า ผมจะเปลี่ยนชะตากรรมให้มันดีขึ้น เพราะเมื่อผมเปลี่ยนหนึ่งคนมันก็จะเปลี่ยนรอบข้างได้ผมสามารถไปช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้น วันนี้ผมถามถึงคุณว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มไหน นะครับ up to you ชีวิตเป็นของคุณแล้ว นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปที่สามสิบเอ็ดนะครับผมครูบอลสอนขาย My Expert สวัสดีครับ